สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็
ออกทีวีจะบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะ
<laughs> วันนี้ป้าเปียกพามาดู
อันนี้คือ
การทำอาหารนะคะ วันนี้มีแขกพิเศษ มาทานอาหารกับเราด้วย แล้วก็ แขกพิเศษก็คือ นอกจาก ยังไงอะ ทำไมต้องให้ท่านมาลงมือทำอาหารเองแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีทักทายได้ไหมท่านนั้นก็คือสวัสดีค่ะท่านบิชอปค่ะ อันนี้ก็คือท่านบิชอปอำนวย ยอดวงศ์นะคะ เป็นบิชอปของสภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทยคนปัจจุบันนะคะ และนี่ก็คือ ท่านบิชอป อีกท่านหนึ่งนะคะ อดีตบิชอปของสภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทย แต่ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการพระคริสตธรรมลูเทอร์ ใช่ไหม ใช่อยู่นะคะ ก็คือท่านศาสนาจารย์ทวีปอ้อยหวานค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับผม
<laughs> ตอนนี้ก็ให้ ระดับบิ๊ก <laughs> ลงมือทำอาหารเองนะคะ ว่าจะพิเศษสักแค่ไหนสักเพียงใดนะคะ คงจะอร่อยเลิศนะคะ วันนี้ ดูที่ว่าระดับบิชอปนะคะ ลงมือปรุงอาหารเองจะขนาดไหนนะคะ อันนี้พี่ปอยก็มาช่วย พี่ปอยเป็นผู้ช่วยเท่านั้นวันนี้ <laughs> แต่ ก็ แขกพิเศษนะคะ ก็ลงมือทำอาหารเองนะคะวันนี้คุณลุงนะคะ คุณลุงก็ทำด้วยกันเมื่อสักครู่นี้ แต่ป้ามาถ่ายไม่ทัน แต่เดี๋ยวคุณลุงก็ออกมานะคะ รู้สึกว่าเมนูวันนี้จะเป็น
เนื้อ
เนื้อนะคะ คุณลุงบอกว่า ป้าบอกว่าจะเอาปลาเผามาด้วย คุณลุงบอกว่าไม่เอา เนื้อกับปลาไม่เข้ากัน โอ้โห นี่ก็คือวันนี้ก็เลยเป็นเมนูเนื้อนะคะ เนี่ยก็ทำกันแบบกลางเดินเลยนะคะ เนี่ยกลางแจ้งเลยเด้อนี่ โอ้โห มี โอ้โห กลางเดินมันก็จะมีสัตว์ประหลาดมาด้วยใช่ไหมเนี่ย ใครเนาะจะมาช่วย อันนี้ก็คืออยู่ลานหน้าบ้านตรงนี้ทุกท่านเห็นทุกวันนะคะ ที่ป้ากับลุง โอ้โห มาเดี๋ยวป้ามาช่วย ควบคุมสัตว์ประหลาดนะคะ ตอนนี้ อันนี้นะคะ ก็ ทำกันแบบง่ายๆ ทำกันกินแบบง่ายๆนะคะ ก็เมนูเนื้อนี่แหละนะคะ น่าจะเป็นมีลาบมี ย่างนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็
ลาบสุกเด้อ
ลาบสุกเด้อ <laughs> อาจารย์บอกว่าลาบสุกเด้อ ไม่ลาบดิบเด้อค่ะเด้อ อ๋อค่ะ ตอนนี้ก็ ทีมผู้นำของ สภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทยนี้ก็คือรู้สึกว่าทำอาหารเก่งทุกท่านเลยนะคะ ใช่ไหม เพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ท่านยังดำรงตำแหน่งบิชอป
ติดเฉย
ท่านก็ทำอาหารแบบนี้นะคะ สำหรับท่านผอ.ทวีปนะคะ นี่นะคะ ก็ป้าก็มาช่วยไล่สัตว์ประหลาดก็คือเราออกมาอยู่กลางเดือนกลางแจ้งนี่มันก็จะ อันนี้หน่อยนะ
ใส่ย่างไปแน่แล้ว
ตอนนี้นะคะก็
เราต้องมีวิธีของเราเหมือนแบงก์อ่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะย่างนะคะตอนนี้กำลังติดไฟนะคะ กำลังก่อไฟที่จะย่างเนื้อนะคะมีลาบแล้วก็ทำลาบทำเนื้อทำลาบทำย่างด้วยนะคะ ก็เหมือนที่ป้าบอกคุณลุงบอกว่า <laughs> เมนูเนื้อเท่านั้นไม่เอาปลาไม่เอาอะไรมานะคะ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยเพราะว่ามันจะแย่งกันเนาะ
ต้องไปเอาแล้ว
อันนี้พี่ปอยกับพี่ตูมกำลังช่วยในด้านย่างนะคะก่อไฟแล้วก็ หมักเนื้อที่จะมาย่างใช่ไหม
ต้องไปหาโต๊ะวางกล้อง ต้องเอาโต๊ะ
เก้าอี้เราก็มีเยอะอยู่เนาะเอามาวาง
ต้องเอาโต๊ะตรงนี้ตั้งที่ เดี๋ยวมันจะออกมา
ไหนหมดก็ไม่รู้แหละ <sighs> ตอนนี้นะคะป้าเปียกก็พามาฟังเสียงจักจั่น แล้วว่าจะทานอาหารที่นี่อันนี้ป้าเปียกยังก็เป็นคนที่ เตรียมอุปกรณ์สัมภาระให้ตอนนี้ลงมือปรุงก็เป็น อาจารย์นะคะที่เขาก็ช่วยกันทำนะคะกับคุณลุง นี่แหละ เป็นนี่แหละสาเหตุที่ป้าต้อง ตรงนี้กักตัวนะคะแยกคุณลุงไปอยู่ที่นอนอีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่า คุณลุง ไปหลายที่มานะคะไปหลายสถานที่มามากๆเลย แล้วป้าเปียกก็ เป็นผู้ชรา เป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดอยู่ในบ้านป้าก็ต้องเซฟต้องระวังตัวหน่อยนะคะ ป้าก็ต้องระวังเราผ้าปูเราก็อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
บ่ต้องผ่าแล้ว บ่ต้องผ่า ได้บ่ได้บ่ ได้ได้ เอาไปมอง เสวย
แล้วเก้าอี้ล่ะคะ
เก้าอี้ออกนะก่อน
ไม่เก้าอี้ที่จะนั่งทานนะคะ
เอาก็นั่งข้างนี้แล้วข้างนึง
มันมีเก้าอี้อ่ะ
เดี๋ยวข้างนอก
ที่จะเอาออกมาจากไอ้นั่นก็หนักเนาะเก้าอี้กลมอ่ะเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ เหล็ก เดี๋ยวไปหาเก้าอี้เหล็กมาให้นะคะอีก